ครับผมอันนี้เนาะมาพามาดูที่ดินแปลง สิบสาม ไร่นะครับผมที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ตำบลป่าเมี่ยงเนาะบ้านปงกลุ่มนะครับผมอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณสักสามสิบกิโลเมตรนะครับผมที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการทำรีสอร์ท ทำที่พักทำเกษตรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้พี่ๆเขาปลูกถั่วถั่วถั่วลิสงเพิ่งเพิ่งปลูกนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับผม อ่าข้างบนอยู่ข้างหลังนี่ที่ไม่ได้ปลูกถั่วนี่อ่าไม่ใช่ป่าเป็นก็เป็นโฉนดนั่นแหละอยู่ในที่ดินของแปลงนี้เนาะ ที่ว่าเห็นที่ปลูกถั่วตรงนี้เป็นพื้นที่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับผมอย่างข้างบนก็จะเป็นเนิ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 นสวยอยู่ครับผม อ่าอันนี้แปลงนี้มันก็ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะ อ่ามีชุมชนอยู่ข้างล่างมีไฟฟ้ามีน้ำประปาแล้วก็ติดลำธารด้วยแปลงนี้ครับ คือการที่มันมีน้ำเนี่ยเราสามารถทำอะไรก็ได้ตลอดตลอดตลอดฤดูกาลทั้งปีเลยเนาะ อ่าครับผมที่ดินแปลงนี้ขายอยู่ที่ไร่ละหกแสนบาทนะ นะครับผมมีทั้งหมดอยู่สิบเจ็ดไร่ครับผม พี่ๆเขาก็ลองคำนวณดูเอาเอาเนาะแต่ว่าพี่เขาไม่ได้แบ่งขายนะขายยกแปลงเดี๋ยวผมจะพา พี่ๆไปดูตรงลำธารนะครับ ตรงลำธารข้างล่างลำธารนี้ก็ถือว่ามีน้ำทั้งปีอ่าน้ำไม่แห้งครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นบริเวณ รอบๆข้างล่างก็จะเป็นชุมชนทั้งหมดนะครับ อ่าเป็นชุมชนเป็นอ่าเป็น ไอ้ที่คนอยู่กันนะเนาะ เราอยู่ข้างบนเนินเขาอย่างเงี้ยครับผม ผมก็เข้าๆออกๆตลอดเวลาหมู่บ้านเนี้ยเนาะพ่อก็อยู่กันเป็นหมู่บ้านเดียวกับหมู่หมู่บ้านผมนั่นแหละครับ อ่าส่วนส่วนมากอาชีพคนที่นี่ก็จะทำพวกเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าก็ห่างที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านแม่กำปองประมาณสัก ประมาณสักเจ็ดแปดโลแหละครับหมู่บ้านแม่กำปองเนาะ อยู่ห่างจากน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดก็ประมาณสักสามโลครับผมสามโลสี่โลแหละครับผม พี่ๆคนไหนที่ว่าชื่นชอบในทางรักที่ธรรมชาตินะ อยู่แบบเงียบๆอย่างเงี้ยครับผมมีที่ดินติดลำธารเนินเขา ติดถนนผมก็โอเคก็แปลงนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะ ที่ดินด้านหน้าติดลำธาร นะติดลำธารแล้วก็ติดถนนด้วยอย่างเงี้ยครับผมที่ดินถึงยาวจนถึงรถรถกระบะเลยนะ เนี่ยนะครับผมผมก็พาพี่ๆเดินเดินดูรอบๆก่อนครับ วันนี้พาว่างก็เลยอ่า พามาดูที่ดิน <laughs> อันนี้ก็ติดติดด้านหน้าจะติดลำธารประมาณสัก ติดลำธารน่าจะประมาณสัก ห้าห้าสิบเมตรหกหกสิบเมตรได้นะครับผมเนี่ย ติดลำธารอยู่ข้างล่างนะครับผม นะครับมีทางเข้าออกมีอะไรครบๆหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวลองเราเราลองเดินไปดูนะ ว่าที่ดินอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนเนี่ยครับผม เว้ พี่ๆหลายๆท่าน ไม่มีโอกาสได้มาก็ดูในในในคลิปตรงนี้ได้เนาะ เพราะว่าลำธารพี่เขาไม่ได้ตกแต่งนะ อันนี้เป็นทางเข้าออกนะครับเนี่ย เอาไว้ ไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นเห็นน้ำเปล่า มันมันจะเป็นลำธารอยู่อะครับ ลำธารน้ำใสครับนี่ โอเคเลยครับผม น้ำน้ำไหลตลอดปีเลยครับผมน้ำเส้นเนี้ยนะ พี่ๆคนไหนชื่นชอบอันนี้ก็เป็นเขตลำธารทั้งหมดเลยเพราะว่ามันยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะ ลำธารก็สวยนี่ก็หันกลับหลังไปข้างบนนะครับเนี่ย เราหันกลับไปข้างรวมบริเวณรอบๆนะครับ ทางเข้ากว้างเลยครับนี่ พี่ๆท่านใดสนใจยังไงก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นชุมชนแล้วครับเนี่ย น้ำประปา อยู่หน้าที่ดินเลย ไฟฟ้ามีครบหมดเลยครับผม อ่ายังไงก็ที่ดินนี่ก็ยังไงก็ลองโทรมาติดต่อมาเนาะเบอร์โทรของผมก็เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดนะครับผมขอบคุณครับกับที่ดินแปลงสิบสามไร่ครับผม